บริโภคอาหารที่มันมีประโยชน์อะไรที่มีน้ำตาลเนี่ยควรงดเลยแป้งเนี่ยควรงดเลย
โอเคงดน้ำตาลงดแป้งงี้นะ
ครับ
อ่ะถูกต้อง
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนนายลิกกี้
ครับ
ข้อมูลทั้งหมดที่ให้ไปเธอเป็นหลานดูแลป้าเธอด้วยเรื่องอาหารการกินดูให้เรียบร้อย
ได้ครับ งดน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับครูหมอ
งดน้ำตาลงดแป้งอะไรพวกเนี้ยที่ครูบอกบอกไป
งด อ่า
ป้าอย่าดื้อนะผมอยากให้ป้าอยู่กับผมนานๆเอ้าแล้วผมจะถ่ายตังค์ใครล่ะครับป้า
ทำไมฉันตายไปแล้วทำไม ทำไมคิดอย่างนี้คะ
เด็กมันหยอกก็คืออยากให้แบบป้ามีรอยยิ้ม
ยิ้ม
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
ครูหมอคะ ครูหมอ ครูหมอ ครูหมอ
ว่าคุณควรจะไป ลองลดน้ำหนักหรือว่าลองไปวิ่งออกกำลังกายดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากให้แก้มตอบนะคุณอย่าไปฉีดอะไรให้มันเข้าสารในร่างกายเลยมันจะไม่ช่วยอะไรเพราะว่าการที่คุณฉีดเนี่ยถ้าเกิดไปเจอว่ายาไม่ดีเนี่ย
เอ้ย ฟังหนูก่อนหนูจะมาบอกครูหมอว่าผอ.นัดประชุมสี่โมงอย่าลืมไป
ขอบคุณมาก
ค่ะ แค่นี้ค่ะคุณหมออย่าลืมนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกด้วยอย่าเผลอหลับเดี๋ยวผอ.หักเงินเดือนค่ะ
โอ้ย ทำไมเพลียจังวะเนี่ย สายไปดู คอนเสิร์ตวงวันดีมดึกมาหน่อย
ช่วยด้วยครับครูหมอครูหมอครับช่วยครูเป็นสีด้วยครับ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 มีอะไร
ครูหมอช่วยครูเป็นสีด้วยป้าทำใจดีๆนะครับป้าครับ
นั่งก่อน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  เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆใจเย็นคุณเป็นสีนี่คุณสีเป็นอะไรมาครับเนี่ย
ก็ตอนแรกครูเป็นสีอ่ะเขาก็วิ่งไล่ตีผมนะครับอยู่สักพักท่านก็เหมือนจะเป็นลมอะครับ
เป็นยังไงมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงคุณเป็นสีบอกผมหน่อยสิ
กูหมอจู่ๆฉันก็วิ่งนะวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดเอ้าเหนื่อยหายใจไม่ทันนะจะเป็นลมอ่ะจะเป็นลมแบบขาดใจตายด้วยนะคะเนี่ย
เอ๊ะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวคุณที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ก็เท่าเดิมนะคะปีที่แล้วมาชั่งก็เท่าเดิม
จริงไหมเนี่ย
จริงค่ะ
เดี๋ยวผมขอขอ
เฮ้ยไม่จริงอะไม่จริงอะไม่จริงอะผมไปบ้านป้าทุกครั้งอะเห็นป้าสั่งชาไข่มุกอะไม่ต่ำกว่าห้าแก้วครับยิ่งกินก็ยิ่งอ้วนนะป้า
มันขึ้นมาสามสี่ขีดเท่านั้นแหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเถียงกันเดี๋ยวผมขอตรวจก่อนแล้วกันขอตรวจก่อนแล้วกันนะ มามาใกล้ๆสิ อืมหัวใจเต้นดีนะนี่ ให้ดูกระเดือกก็ปกตินะ
เหนื่อยอ่ะ
คุณน่าจะอ้วนขึ้นนะนี่ผมว่าตอนนั้นผมวัดผมไม่ได้มันไม่ได้เป็นขนาดนี้ โอ้โห
โอ้คืออะไรคะ
หนักแล้วนี่ผมว่าทั้งหมดที่ทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณไม่ต้องเถียงกันเลยมันเกิดจากน้ำหนักคุณมันเยอะเกินไปคุณศรี
แต่ฉันไม่ได้ปวดข้อนะ
มัน
ถ้าน้ำหนักเยอะมันจะลงข้ออันนี้ไม่
มันตอนนี้มันคืออาการเบื้องต้นครับ
โอ้
ถ้าเกิดว่าลงข้อมาไหนคือคุณหนักแล้วนะครับคุณจะลามไปเป็นเกาต์ก็ได้หรือเป็นอะไรอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายคุณมีสิทธิ์เป็นเส้นเลือดอุดตันในหัวใจ
โอ้ มันร้ายแรงขนาดนั้นครูหมอ
เอาเงี้ยเป็นว่าตอนนี้คุณต้องบริโภคอาหารที่มันมีประโยชน์อะไรที่มีน้ำตาลเนี่ยควรงดเลยแป้งเนี่ยควรงดเลย
โอเคงดน้ำตาลงดแป้งงี้นะ
ครับ
อ่ะถูกต้อง
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
ส่วนนายลิกกี้
ครับ
ข้อมูลทั้งหมดที่ให้ไปเธอเป็นหลานดูแลป้าเธอด้วยเรื่องอาหารการกินดูให้เรียบร้อย
ได้ครับ งดน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับครูหมอ
งดน้ำตาลงดแป้งอะไรพวกเนี้ยที่ครูบอกบอกไป
งด อ่า
ป้าอย่าดื้อนะผมอยากให้ป้าอยู่กับผมนานๆเอ้าแล้วผมจะถ่ายตังค์ใครล่ะครับป้า
ทำไมฉันตายไปแล้วทำไม ทำไมคิดอย่างนี้คะ
เด็กมันหยอกก็คืออยากให้แบบป้ามีรอยยิ้ม
ยิ้ม โอ้ย เอามานี่ นี่
นิกกี้
ป้าผมบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามกินอาหารที่มีน้ำตาลสูงอะ
มันมีน้ำตาลที่ไหนล่ะ
ก็นี่มีน้ำตาล
มันไม่มี
มีก็หมอไม่ให้กินไงทำไมไม่เชื่อหมอล่ะ
กูไม่กินไง
เอ้ยเซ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 
มันใช้เรียกหมาค่ะอย่างนั้นน่ะ
นั่งเลย
โอ้
ทะเลาะอะไรกัน
หมอคะเป็นหลานแต่ขึ้นเสียงปักปั๊มดิฉันครูเพ็ญศรีว่าฉันกินน้ำตาลดู
ก็หมอครับหมอบอกผมไม่ใช่เหรอครับว่าให้ดูป้าเพ็ญศรีอะว่าห้ามกินน้ำตาลอะ
ถูกต้องเธอทำถูกแล้ว
ก็ไม่ได้กินค่ะไม่ได้กินเลยด้วยไม่ได้แตะสักแอะด้วย
กิน
กินอะไร
กินน้ำตาล
เดี๋ยวนะคืออะไรเขากินอะไรอ่ะ นิกกี้จมูกเป็นน้ำตาล
ส้มตำ กับข้าวเหนียวค่ะน้ำตาลตรงไหน ตาบอดมั้ง ไหนไหนน้ำตาลไม่มีค่ะเหนียวล้วนๆค่ะ
ไม่ใช่คุณเพ็ญศรีคือที่นิกกี้พูดอ่ะเขาหมายถึงว่า ในข้าวเหนียวเนี่ยมันมีน้ำตาล
อ๋ออ๋อดื้อ
อะไรคุณเพ็ญศรี
มีไหม นักน้ำตาลสักเม็ด มีไหมมีไหมน้ำตาล อืมอืม
ก็ป้าข้าวเหนียวอ่ะมันเป็นน้ำตาลไงป้าไม่รู้เหรอ
โอ้ โง่เนาะข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียวน้ำตาลก็คือน้ำตาล
ความหมายของนิกกี้คือว่าข้าวเหนียวว่ามันเป็นน้ำตาลคุณเพ็ญศรี
นี่เรียกอะไร
น้ำตาลครับ
นี่เรียกอะไร
ข้าวเหนียว
นี่เรียกอะไร
ข้าวเหนียว
นี่เรียกอะไร
น้ำตาล
เนี่ยมันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหม
ก็ในข้าวเหนียวมันมีน้ำตาล
ก็เพ็ญศรีดูแล้วมันไม่มีมันมีแต่ข้าวเหนียวมันไม่มีน้ำตาล คือคืออะไรอย่ามาถอนหายใจนะ
เอางี้ผมว่าในข้าวเหนียวมือคุณอ่ะ มันไม่มีน้ำตาลหรอก
ไม่มีหรอก
แต่เดี๋ยวมือมีน้ำตา
เฮ้ยเรียกคุณดีกว่าครับป้า
คุณเดี๋ยวคุณมีน้ำตาถ้าเถียงหมอเงี้ย
มันจะไม่เถียงได้ไงมันมีที่ไหนข้าวเหนียวก็คือข้าวเหนียวน้ำตาลคือน้ำตาลข้าวเหนียวไปอยู่ในน้ำตาล
ก็ในข้าวเหนียวมีน้ำตาล
มันไม่มีน้ำตาล
นิกกี้พาป้าเธอออกจากห้องครูเดี๋ยวนี้อย่าให้ครูหมอต้องโมโหมากกว่านี้
โอเคไม่กินแล้วข้าวเหนียวไม่แตะเลยเพนสีจะกินข้าวสวย
เออป้าครับข้าวสวยมันคือแป้งครับ
เอ้ย ใช้อะไรทาตอนออกมาจากห้องน้ำตอนอาบน้ำเสร็จ
ทาแป้งครับ
เคยเอาข้าวมาทาหน้าไหมเนี่ยเคยเอาข้าวสวยมาทาหน้าไหมข้าวคือข้าวแป้งก็คือแป้ง
แล้วเอาไงดีกับเขาครับครูหมอ
ปากแจ๋วดีนัก ฉีดยาให้แม่งหลับไปเลย
สัญญา ว่าจะไม่บอกใคร
ลดน้ำหนักกันหน่อยครับ
เชิญครับป้า
ยังไงคะ
นอนเลยครับ ลดน้ำหนักกันหน่อยครับ
ลดน้ำหนักได้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
แบบไวๆเหรอคะ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า